สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวแหวนหยกน้ำแข็งตัวเรือนลำลอง ที่เหมาะสมสำหรับการสวมใส่ในชีวิตประจำวันค่ะ หัวแหวนหยกน้ำแข็งไม่เพียงแค่เป็นเครื่องประดับที่สวยงาม แต่ยังเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานทุกๆวัน เพราะตัวเรือนลำลองที่ออกแบบมาให้เหมาะสมกับการสวมใส่ในทุกสถานการณ์ จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและสวยงามในทุกกิจกรรมค่ะ ด้วยแหวนหยกน้ำแข็งพร้อมกับตัวเรือนลำลองนั้น มีการออกแบบที่ทันสมัยและใช้งานง่าย ตัวเรือนทำจากวัสดุที่ทนทาน เช่น โลหะสแตนเลสหรือเงินที่มีความคงทนต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการสึกหรอ หรือเสียหายง่ายๆค่ะ นอกจากนี้การออกแบบที่เรียบง่ายแต่มีเอกลักษณ์ ก็ยังจะช่วยให้แหวนหยกน้ำแข็งดูสวยงามเหมาะกับทุกลุค ไม่ว่าจะเป็นลุคลำลองหรือลุคทางการค่ะ หนึ่งในข้อดีของแหวนหยกน้ำแข็งตัวเรือนลำลองก็คือ ความสะดวกในการสวมใส่ การออกแบบที่ไม่ยุ่งยาก เหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้แหวนชิ้นนี้สามารถสวมใส่ได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในออฟฟิศที่ต้องการลุคที่เรียบหรูแต่ไม่หนักหนา หรือจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ต้องการลุคที่สบายๆแต่ก็ยังดูดีไม่เกะกะ เช่นถ้าวันนี้ต้องไปทำงานที่ออฟฟิศก็สามารถเลือกใส่แหวนหยกน้ำแข็งตัวเรือนลำลองกับชุดทำงานที่ดูเรียบง่าย เช่นเสื้อเชิ้ตแขนยาว กางเกงสแล็กโดยแหวนจะช่วยเพิ่มความพิเศษให้กับลุคของคุณ โดยไม่ทำให้ดูเยอะเกินไปค่ะ และในวันหยุดสุดสัปดาห์ก็สามารถใส่แหวนหยกน้ำแข็งกับชุดลำลอง เช่น เสื้อยืดและกางเกงยีนก็ยังคงดูดีมั่นใจได้ในทุกกิจกรรมที่ทำ แหวนหยกน้ำแข็งตัวเรือนลำลองนี้ได้รับการออกแบบมาให้ไม่เพียงแค่แต่ดูดี แต่ยังมีความทนทานและสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้มือทำงาน การจับโทรศัพท์ หรือการทำกิจกรรมอื่นๆ แหวนจะไม่ทำให้คุณรู้สึกไม่สะดวกหรือเกะกะเลยค่ะ ทุกๆการเคลื่อนไหวก็ยังคงสะดวกสบายมั่นใจได้ ด้วยความทนทานและดีไซน์ที่เหมาะสม แหวนหยกน้ำแข็งตัวเรือนลำลอง จึงเหมาะกับคนที่ต้องการเครื่องประดับที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน สามารถเป็นเครื่องประดับที่สวมใส่ได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือวันพักผ่อนค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้เห็นข้อดีของแหวนหยกน้ำแข็งตัวเรือนลำลองในวันนี้นะคะ หากกำลังมองหาแหวนที่สวยงามและสะดวกสบาย แหวนหยกน้ำแข็งก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ